แอฟ ทักษอรลงปาร์ตี้วันเกิดปีนี้พิเศษมีหนุ่มน้อยมาด้วย นาทีนี้คงไม่มีใครแฮปปี้ดี๊ด๊ามีความสุขมากไปกว่าชาวด้อมแอฟและนนกุลอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฟินแล้วฟินอีกมาตั้งแต่บทสัมภาษณ์โคตรแมนของหนุ่มนนกุลในวันก่อนก็ว่ากำลังตามจีบรุ่นพี่อย่างแอฟ ทักษอรอยู่จริงๆและมองไกลถึงอนาคตครอบครัวกันเลยทีเดียว ซึ่งต่อมาก็มีภาพคู่ร่วมเฟรมในปาร์ตี้วันเกิดย้อนหลังแอฟ ทักษอรที่เพื่อนๆนำทีมโดยพุฒจุ๋ยนั้นจัดให้ออกมาและล่าสุดแฟนๆนั้นก็ยังไม่หายฟินแม่แอฟก็เลยขอขยี้ต่อด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะด้วยการลงภาพเซตนี้ในอินสตาแกรมของตัวเองซะเลยพร้อมแคปชั่นเอาไว้ว่า เบิร์ดเดย์กันทุกปี ปีนี้พิเศษมีหนุ่มน้อยพีเจที่น่ารักด้วยแฮปปี้อบอุ่นหัวเราะกันทั้งคืนจนเหนื่อยเช่นเคยขอบคุณนะคะรักบ้านนี้ที่สุดค่ะ ท่ามกลางแฟนๆนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายเช่นถ้าแม่จะเปิดขนาดนี้ก็พร้อมที่จะขึ้นจรวดไปกับทั้งคู่แล้วค่ะ ลืมดูเสื้อ I need you ฉันต้องการคุณกรี๊ดคุณชานนท์หวานใจเข้าแก๊งแล้วทริปตปท.ต้องมาละค่ะพี่แอฟ ไม่ใช่แค่หนุ่มน้อยพี่เจหรือเปล่าคะ ความเสื้อคู่นั้นคนมีความรักก็จะดูเด็กลงไปนิดนึงเป็นต้น เป็นปาร์ตี้ที่แสนอบอุ่นจริงๆเลยล่ะค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ